สวัสดีครับ หลังจากที่ผมเคยลงคลิปนะครับ วิธีแก้ดูออนไลน์นะครับ ตัวแอปพลิเคชัน DMSS นะครับ จากเครื่องบันทึกของแบรนด์ต้าหัวนะครับ ในสถานะที่มันออนไลน์แล้ว ยังดูผ่านแอปไม่ได้นะครับ โดยคลื่น สามจี สี่จี นะครับ และ Wi-Fi วงข้างนอกนะครับ แต่ถ้าเมื่ออยู่บ้านนะครับ ใช้วง Wi-Fi เดียวกันดูได้ วันนี้มีวิธีแก้แบบที่สองนะครับ วิธีใช้งานนะครับ ก่อนที่จะนะครับ เราจะไปแก้ไขให้มันดูออนไลน์ได้ อันดับแรกนะครับ บ้านลูกค้านะครับ ต้องเช็ควันที่เวลาให้ตรงกับปัจจุบันนะครับ ของเครื่องบันทึกนะครับ ให้ตรงกับปัจจุบันก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ไม่งั้นถ้าวันที่เวลาไม่ตรงกับปัจจุบันจะดูไม่ได้นะครับ วิธีแก้ครับ มาดูที่ฝั่งนะครับ ซ้ายมือนะครับ ในหน้าจอมือถือแล้วกันนะครับนะ ผมขึ้นหน้าจอมือถือไว้ให้แล้วนะครับ ก็จะมีแอปนะครับที่เขาเลิกใช้งานนะครับ ที่มีชื่อว่าแอป gdmss lite แล้วก็ gdmss Plus นะครับ ส่วนของที่เป็นระบบ iOS ก็จะเป็น idmss นะครับ อันนั้นคือเราเลิกใช้งานไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาย้ายนะครับไป ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันใหม่นะครับ วิธีการย้ายครับ และแอปบางคนนะครับดูผ่าน DMSS นะครับ แบบแอปตัวนี้นะครับ DMSS นะครับ ดูผ่านไม่ได้นะครับ ดูผ่านมือถือไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ดูผ่านมือถือไม่ได้ แล้วก็ตัว gdmss นะครับ วันนี้เป็นของ Android นะครับ ดูผ่านมือถือไม่ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ สามจี สี่จี และ Wi-Fi นะครับ วันนี้มีวิธีแก้ครับ อันดับแรกครับ ให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับ มันจะเป็นแอปที่มีชื่อว่า Easy Viewer Pro นะครับ ถ้าใครพิมพ์ยาวให้พิมพ์คำว่าตั้งหัวครับ D A H U A พิมพ์สั้นๆครับ D A H U A ครับ พิมพ์เข้าไปครับ กดค้นหาครับ แล้วเลื่อนมาครับ เห็นไหมครับ Easy Viewer Pro นะครับ ตัวที่สามนะครับ นี่ครับ ตัวสีดำๆ ตัวที่สาม ตัวนี้ครับ แตะเข้าไปครับ ติดตั้งครับ ท่านไหนที่ใช้ DMSS แล้วนะครับ ใช้งานไม่ได้ ดูผ่านมือถือไม่ได้นะครับ ให้ใช้แอปนี้แทนนะครับ โอเค เมื่อเราโหลดแอปเสร็จแล้วนะครับ แอปก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ Easy Viewer Pro นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้กดตกลงครับ เลือก Thailand ครับ เขาเลือกไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ข้างบนนะครับ สีน้ำเงินนะครับ เขาเลือกไว้แล้ว แตะเข้าไปแล้วกดเสร็จครับ ด้านบนสุดนะครับ กดอนุญาตครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายนะครับ ตรงจุดข้าพเจ้าได้ยอมรับแล้วครับ ติ๊กเข้าไปครับ ตรงนี้ครับ ที่ผมติ๊กให้ดูนะครับ กดขั้นตอนต่อไปครับ แค่นี้ครับ แล้วกดลากครับ เลื่อนมือใช้งานได้เลยครับ กดเครื่องหมายบวกครับ แล้วกดสแกนนะครับ แล้วกดตกลงครับ อนุญาตให้หมดนะครับ ขณะใช้แอปครับ โอเค ทีนี้ออกแอปครับ เราจะมาย้ายครับ เราจะมาย้ายจากแอปเดิม โดยที่เราไม่ต้องไปสแกนหลังเครื่องบันทึกหรือสแกนในหน้าจอของตัวเครื่องบันทึกเดิมนะครับ วิธีย้าย ผมจะย้ายจากตัวแอปที่มีชื่อว่า DMSS ให้ดูก่อนนะครับอ่ะแอปเดิมเป็น DMSS ดูไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น DMSS หรือ gdmss lite gdmss Plus หรือ idmss Plus นะครับ idmss lite ดูไม่ได้ วิธีย้ายเหมือนกันครับ DMSS ครับ ย้ายจาก DMSS ก่อนนะครับ แตะเข้าไปครับแอป DMSS ครับ เข้าไปที่ฉันครับ ด้านล่างขวามือครับด้านล่างนะครับขวามือของจอมือถือนะครับ ไปที่บริการผู้ใช้ครับตรงนี้เห็นไหมครับ บริการผู้ใช้นี่ตรงนี้ครับ แตะเข้าไป ส่งออกอุปกรณ์ครับ แตะเข้าไปครับ แล้วเลือกครับ เลือกอุปกรณ์บ้านของเราครับ อันนี้มีหลายไซส์นะครับ แตะจุดครับ ตรงจุดตรงนี้นะครับ แตะเข้าไป กดสร้างการ์ดอุปกรณ์ครับ ตรงนี้เขาจะถามว่าคุณต้องการใส่รหัสผ่านไหมของอตัว คิว อาร์ Code ที่เราต้องการสร้างตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมไม่ใส่ ถ้าใส่ให้กดตกลงครับ แล้วก็ใส่นะครับรหัสผ่านเข้าไปนะครับ ถ้าไม่ใส่เราก็จะได้รหัสผ่านนะครับ คิว อาร์ Code แบบนี้มานะครับอ่าโอเคครับ กดบันทึกไปที่อัลบั้มครับ บันทึกเสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่อัลบั้มนะครับ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมให้ทดสอบให้ครับอ่าเอาเมื่อสักครู่ก็ได้ครับมาเซฟไปแล้วนะครับ เรากดเซฟไปเรียบร้อยนะครับ บันทึกไปที่อัลบั้มเรียบร้อยครับ เข้าไปดูอัลบั้มครับ ก็จะมี คิว อาร์ Code โผล่มานะครับ มาครับ คิว อาร์ Code ครับ โอเค ทีนี้ครับไปที่แอปพลิเคชันที่เราต้องการย้ายมาจะเป็น Easy Viewer ตัวนี้นะครับ นี่ครับ Easy Viewer Pro กดเครื่องหมายบวกครับ อยู่ด้านบนสุดครับ บวกนะครับ ตรงนี้ครับ บวกนะครับ กดสแกนครับ เลือกครับ รูปภาพอยู่มุมขวาบนนะครับ ตรงนี้นะครับ มุมขวานะครับ กดตกลงครับ กดอนุญาตครับ เลือกคลังภาพครับ เลือกมาเลยครับ รูปภาพ เรียบร้อยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ วิธีการนะครับ ดึงจากแอป DMSS เข้ามาในแอปใหม่นะครับ ภาพมาได้แล้วนะครับ เราจะดูภาพก็กด play ครับ โอเค เรียบร้อยครับ เท่านี้เองเราก็ดูออนไลน์ผ่านมือถือได้แล้วนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ดูออนไลน์ได้ครับทีนี้นะครับ เราจะดึงจากแอป GDMSS บ้างนะครับ เมื่อกี้ดึงจาก DMSS นะครับ เราแชร์ คิว อาร์ Code จาก gdmss idmss นะครับ Plus Lite ได้หมดครับ แต่เข้าไปที่แอปครับ ตรงนี้ผมไม่มีใช้งานนะครับ วิธีการเหมือนกันครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ แล้วเราจะดูไม่ได้ครับ ตรงนี้ชื่ออุปกรณ์เราอยู่ตรงนี้ เราจะดูไม่ได้ครับ มาไปที่ขีดสามขีดด้านซ้ายนะครับ ของจอมือถือนะครับ เลือกไปที่การจัดการอุปกรณ์ครับ มันจะมีชื่อของลูกค้าอยู่ครับ ชื่อบ้าน ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิดอะไรก็ว่าไปนะครับ ด้านล่างเห็นไหมครับ ด้านล่างสุดของมือถือนะครับ มันจะมีสีฟ้าๆอยู่ครับ มันจะเขียนว่าสร้างการ์ดอุปกรณ์นะครับ กดสร้างอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ของผมมันจะไม่เห็นนะครับ ด้านล่าง อ่า มันจะเป็นสีฟ้าๆ สังเกตด้านล่างสีฟ้าๆครับ แตะเข้าไปด้านล่างครับ พยายามแตะเข้าไปด้านล่างเลยครับ นี่ ถ้าแตะเสร็จนะครับ จะมีปุ่มข้างบนเห็นไหมครับ มันจะมีสีน้ำเงินขาวๆนะครับ วงกลมสีขาวๆให้เราติ๊กเป็นสีน้ำเงินครับ พอติ๊กเสร็จครับ ให้มีเครื่องหมายถูกนะครับ เราเลือกด้านล่างเหมือนเดิมครับ จะมีปุ่มนะครับ อันนี้หน้าจอผมมันล้นนะครับ ลูกค้าทำตามได้เลยนะครับ มันก็จะมีปุ่มด้านล่างสุดครับ สีฟ้าๆเหมือนกันครับ นี่เขียนว่าสร้างการ์ดอุปกรณ์ แตะเข้าไปครับ นี่ จะมี คิว อาร์ Code มาครับ เซฟ คิว อาร์ Code นี้ลงอัลบั้มครับ กดเครื่องหมายเซฟด้านบนตรงนี้ครับ นี่ นี่ครับ บันทึกไปในแกลเลอรี่แล้วครับ หรือแคปจอภาพก็ได้ครับ แล้วก็ไปที่แอปใหม่เหมือนเดิมครับ แล้วเลือกครับ เครื่องหมายบวกครับ สแกนนะครับ เหมือนเดิมครับ นี่นะครับ แล้วก็เลือกครับ นี่ครับ เลือกเข้ามาครับ เรียบร้อยครับ demo จาก gdmss lite เมื่อสักครู่ มันก็มาอยู่ตรงนี้ครับ พร้อมใช้งานพร้อมดูได้เลยนะครับ เป็นการแก้ปัญหานะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้แอป DMSS แล้วดูผ่านมือถือไม่ได้ หรือนะครับดูผ่าน สี่จี นอกบ้านไม่ได้นะครับ ให้มาใช้แอปตัวนี้แทนครับ Easy Viewer Pro นะครับ เป็นหลักการง่ายๆนะครับในการใช้งานตัวแอปพลิเคชัน ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ต้าหัวนะครับอันนี้ครับ หลายคนครับเครื่อง Android ใช้งานไม่ได้ครับสำหรับ DMSS นะครับ ส่วนใครที่ใช้ gdmss lite gdmss Plus แล้วก็ idmss lite idmss Plus อยู่นะครับ เขาให้ย้ายมาเป็น DMSS แล้วนะครับ ถ้าไม่ย้ายท่านก็จะดูไม่ได้ มันจะทยอยเป็นครับ ไม่ใช่เป็นทั้งหมดครับ บางคนดูได้อยู่นะครับ บางคนดูได้อยู่แต่แอปเวอร์ชันเก่านะครับ ให้ย้ายมาตัว DMSS หรือ Easy Viewer Pro นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้หากมีประโยชน์ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยครับ เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ